เข้าสู่ช่วงแขกรับเชิญเลิศเวอร์นะคะ วันนี้ต้องบอกว่าชินมีความภูมิใจมากๆคุณผู้ชมเมื่อคืนนอนไม่ได้กระสับกระส่ายนะคะ ลุกขึ้นมา Google บ้าง อ่านหนังสือบ้าง ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเรานะเป็นผู้หญิงเก่งท่านหนึ่งเป็นไอดอลนะคะของใครหลาย ๆ คนในประเทศเราเป็นที่พึ่งทางใจของผู้หญิงอีกนับล้านนะคะ ถ้าชินพูดขึ้นมาคำเดียว รับรองว่าคุณผู้ชมร้องอ๋อกันทั่วประเทศและต้องรู้แน่นอนว่าใครนะคะคำเดียวของชินคือคำว่าเข็มทิศชีวิตขอต้อนรับพี่อ้อย Ddnard ณ พัทลุงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่อ้อย เห็นขนลุกปะ
โอ้โห
ขนลุกจริงๆคุณผู้ชมขนลุกจริงๆนะแบบโอ้โหต้องบอกว่าชีวิตชินเนี่ยตั้งแต่วัยรุ่นเติบโตมาจนถึงวันนี้เนี่ยเห็นพี่อ้อยตลอด
ขนลุกจริงๆค่ะค่ะ
เห็นตามสื่อเห็นตาม TV เห็นในหนังสือ เห็นสิ่งที่พี่อ้อยได้ทำมาจนถึงวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าดีใจมากๆที่ได้โอกาสเจอตัวเป็นๆพี่อ้อยก็จะ
ค่ะโอ้ดีใจดีใจค่ะ
ดีใจจริงๆเลยนะคะ
ดีใจค่ะ
แล้วก็มีแบบเมื่อคืนแอบโพสต์ว่าวันนี้เราจะได้เจอพี่อ้อยโอ้โหรับรองเลยค่ะว่าเพื่อนแบบส่งข้อมูลคำถามเข้ามามากมายเมื่อกี้ยังแอบไปถามพี่อ้อยในห้องน้ำหลักสูตรนู้นหลักสูตรนี้พี่อ้อยคะเราจะต้องมาพูดเรื่องราวนี้ฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านกันนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เริ่มต้นก่อนเลยต้องบอกว่าชีนเนี่ยเติบโตมากับเรื่องราวของพี่อ้อยแต่น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักพี่อ้อยแบบปลายน้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะต้นน้ำเป็นยังไงทำไมชีวิตพี่อ้อยถึงเจอเข็มทิศชีวิตตรงนี้เนี่ยอยากให้พี่อ้อยเริ่มต้นเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็เล่าย้อนหลังนะคะหลายหลายคนอาจจะยังไม่ทราบใช่ไหมคะคุณชินโฮก็คือเมื่อ
ค่ะ
18 ปีที่แล้วอะค่ะ ในเช้าวันขึ้นปีใหม่ ครูอ้อยอะค่ะกลับไปที่จังหวัดภูเก็ตพาลูกไปตอนนั้นลูกอะยังอายุยังไม่ถึง1ขวบก็จะไปเจอคุณพ่อของลูกพอไปถึงอะค่ะคุณแม่ของครูอ้อยอะก็บอกว่า ไม่ต้องไปรับคุณพ่อน้องทะเลแล้วเพราะว่าคุณพ่อน้องทะเลเนี่ยเสียชีวิตแล้ว ตอนที่ได้ยินว่าสามีตัวเองเสียชีวิตอะค่ะวินาทีแรกอะมันตกใจมากแล้วก็ เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราแล้วเราเพิ่งคุยกันเมื่อคืนแล้วคิดไปว่าลูกของเราอะจะเติบโตขึ้นมายังไงโดยที่ไม่เคยมีโอกาสเห็นหน้าพ่อเลย
เดี๋ยวนะพี่อ้อย
ค่ะ
คืออยู่ดีๆชีวิตเราก็ปกติ
ใช่
พาลูกกลับไปที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็มีคนเดินมาบอกแล้วว่า
ค่ะ
สามีเสียชีวิต
สามีเสียชีวิตแล้วใช่ค่ะ
คือมันถ้าเกิดคุณผู้ชมลองคิดดูนะตึ้งเป็นผู้หญิงธรรมดาเนี่ย
ค่ะ
เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตเลย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะเมื่อก่อนเนี้ยเวลาที่เพื่อนมาบอกว่าเออคนนั้นสามีเสียชีวิตเราจะรู้สึกว่าทำไมเขาเศร้าทำไมอ่ะไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องไม่ได้คลานตามกันออกมา แต่คนเราอะค่ะเวลาที่มันไม่เกิดกับตัวเราเองอะเราจะนึกไม่ออก
เราไม่รู้
แต่ตอนที่มันเกิดมันเหมือนแบบโลกอะดับลงไปตรงหน้าเลยอะค่ะ แล้ววินาทีที่เรากำลังจะล้มลงไปอะภาพที่เราเห็นคือลูกซึ่งเขายังเดินไม่ได้ แต่ในเช้าวันนั้นอะเขายืดตัวขึ้นเป็นครั้งแรกในชีวิตเขาแล้วยืนบนขาของเขาเอง แล้วเดินเข้ามาน้องเพิ่งอายุ
ตอนนั้นน้องทะเลกี่ขวบคะ
11 เดือนยังไม่ถึง 1 ขวบเลยอะค่ะ
โห
แล้วเขาอะเดินเข้ามากอดคุณแม่ แล้วก็เช็ดน้ำตาครูอ้อยอะค่ะในตอนนั้น วินาทีที่ลูกเช็ดน้ำตาให้อะมันเหมือนกับว่าเราตื่นขึ้นมาเลยว่าคุณชีนเคยไหมคะเวลาที่พวกเราเจอปัญหา เราจะรู้สึกว่าทำไมเรื่องนี้ถึงต้องเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แล้วเราก็จะเจ็บปวดกับมันมาก ๆ ว่าทำไมถึงต้องเกิดแบบนี้เราทำดีทุกอย่างใช่ไหมคะแต่วินาทีนั้นนะสิ่งที่ครูอ้อยเห็นนะคือน้องทะเลอะยังอายุไม่ถึง1 ขวบ ครูแค่เสียคนที่รักมาก เสียเพื่อน แต่ลูกอะเสียพ่อซึ่งไม่มีใครมาแทนที่พ่อของใครได้
อื ม
แต่ลูกอะไม่ได้คิดถึงตัวเอง คิดถึงแต่ว่าจะทำยังไงให้คุณแม่
ปลอบใจแม่
ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นครูก็เลยตัดสินใจว่าเราจะต้องเป็นแม่ที่ดีที่สุด
ค่ะ
เป็นพ่อที่ยอดเยี่ยมให้กับลูก นึกไม่ออกเลยว่าจะต้องทำยังไงต่อ แต่ทันทีที่เราเดินไปที่ งานศพในเช้าวันนั้นนะคะภาพที่เราเห็นคือ
ค่ะ
มีนายธนาคารมาเต็มงาน เจ้าหนี้มาเต็มงานศพ แล้วเราก็ได้รู้ว่าเรารับมรดกมา100 ล้าน แต่ไม่ได้เป็นเงินนะคุณชีน
เป็นหนี
เป็นหนี้้ใช่ค่ะค่ะ
โหพี่อ้อย อย่างแรกเลยเนี่ยความเศร้า
ค่ะ
ที่เราเห็นตัวเองและเห็นลูกคนหนึ่งกำลังจะขาดสามีที่พึ่งคนหนึ่งกำลังขาดพ่อซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ความเศร้าโถมมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็หนักหนาแล้ว
ค่ะ
เดินเข้าไปในงานศพยังมีปัญหารออยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
มากมายเลย
ค่ะ
ทั้งเจ้าหนี้แล้วมีใครอีกนะคะพี่อ้อย
เจ้าหนี้นายธนาคารผู้ถือหุ้นในบริษัทต่างๆที่เราถือหุ้นอยู่สามีถือหุ้นอยู่แต่ละคนนะคะเวลาที่เราเกิดปัญหานะคะ
ค่ะ
ทรัพย์สินจะไม่ปรากฏอะไรที่ไม่ชัดเจนมันจะหายไปหมดเลยแต่หนี้สินจะชัดเจนที่สุดเห็น
เห็นโดดเด่นขึ้นมาเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้ว
ค่ะ
วินาทีนั้นพี่อ้อยเป็นยังไงข้างหลังเนี่ยเป็นความเศร้านะคุณผู้ชมข้างหน้านี่คือปัญหาเรายืนอยู่เส้นกลาง
วินา ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ระหว่างความทุกข์ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะจำได้เลยว่าตอนนั้นนะคะ หลังจากวันนั้นนะคือเราฟังเพลงสวัสดีปีใหม่อะไม่ได้เลยเพราะว่าตอนที่เรารู้ข่าวอะมันเป็นเสียง background ข้างหลังคือ
สวัสด
สวัสีดีวันปีใหม่พา
ปี ใหม่ผ่าน
คือเพราะว่าภาพลายล้อมคือ มีแต่คนมาบอกว่าเออต้องเอาอันนี้มีคนมาทุบโต๊ะต่อหน้าเราว่าจะต้องจ่ายเขาเท่านี้ล้านเท่านี้ล้านในวันนั้นคำเดียวที่ครูอ้อยบอกเขาคือเอาชีวิตไปก็แล้วกันถ้าจะเอาในวันนี้ คือไม่รู้จะเอาอะไรไปให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราอ่ะต้องหยุดงานศพเลยภายในวันรุ่งขึ้นเพราะว่ามันวุ่นวายมากคุณชินเนี่ยก็มันจัดไม่ได้เลยค่ะ
มันจัดไม่ได้เลยจริงๆ มันเป็นงานศพนี่มันเป็นงาน งานลาคุณผู้ชมเอาจริงๆมันคืองานลา
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันคืองานของคนเป็นที่ยังมีชีวิตอยู่นะพูดจริงๆคือเราได้ล่ำลาแต่ว่าพี่อ้อยไม่สามารถจัดงานล่ำลานี้ต่อได้
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
มันเศร้ามากเลยนะพี่อ้อย
ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าโชคดีก็คือมีคนคนหนึ่งอะค่ะเขาเดินเข้ามาหาพี่ที่งานศพแล้วก็บอกว่ารู้ไหมในสมัยพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่อะมีแม่คนหนึ่งเขาเสียลูกเขาอุ้มศพลูกอะร้องขอให้คนช่วยชุบชีวิตลูกเขาจนไปพบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าถ้าท่านหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายได้ เราจะช่วยลูกท่าน ตอนนั้นน่ะในหูพี่ได้ยินแต่คำว่าบ้านที่ไม่เคยมีคนตายเหมือนกับตอนนี้คุณชีนแล้วคุณผู้ชมนะคะก็ต้องเคยสูญเสียใครสักคนที่เรารักมาก
ค่ะ
อาจจะอกหักเขาทิ้งเราเราทิ้งเขาจากเป็นหรือจากตาย เวลาที่เป็นคนอื่นสูญเสียเราก็อาจจะสงสารเขาบ้างแต่มันไม่เหมือนกับตอนที่เป็นตัวเราสูญเสียเองแต่วินาทีนั้นนะมันคลิกกลับมาว่าทุกคนในโลกนี้เคยสูญเสียหมดเลย
เราสูญเสีย
มันเหมือนกับอยู่ดีๆความเศร้ามันเหือดแห้งไป มันไม่ได้ร้องไห้อีกเลยแล้วมันก็รู้สึกว่า เราไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นคิดแต่ว่าคือมันไม่มีเวลาที่จะทุกข์อะค่ะมันมีแต่เวลาที่จะคิดว่าแล้วยังไงต่อทำอะไรต่อทำอะไรต่อต่อไปแต่พอทันทีที่เรารู้ข่าวเรื่องหนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็มีคนบอกว่าถ้าอยากจะจ่ายหนี้หมดจะบริหารหนี้ให้ได้บริหารชีวิตให้ได้ต้องบริหารใจให้ได้ก่อน คุณชีต้องนึกภาพ18ปีที่แล้วเหมือนที่คุณชีบอกว่าโตมากับหนังสือพี่อ้อย
ค่ะ
คือเมื่อ18ปีที่แล้วอะธรรมะไม่ได้ฮิตแบบทุกวันนี้นะคะ18ปีที่แล้วเนี่ยธรรมะ
ธรรมะเป็นเรื่องอยู่ในวัดค่ะ
ใช่ค่ะแล้วพี่อ้อยอะก็นึกไม่ออกว่าจะต้องทำยังไง
พี่อ้อยก็เลยไปปฏิบัติธรรมกับคุณแม่สิริ
ใช่ค่ะ
นะคะตอนนั้นเป็นยังไงคะ
ค่ะ ตอนนั้นนะคะตอนที่เท้าอะค่ะเคลื่อนไปจะต้องฝึกเดินอย่างมีสติใช่ไหมคะเรียกว่าเดินจงกรมใช่ค่ะแล้ววินาทีที่ร่างกายเคลื่อนไปอะค่ะใจมันก็ไปคิดถึงคนที่เขาพยายามที่จะยึดบริษัทเรายึดหุ้นเรายึดทรัพย์สินของเราต่างๆวินาทีที่ใจมันนึกถึงเขาอะค่ะ
ตอนนั้นคือเหมือนเดินจงกรม ค่ะ
ตอนนั้นนะมันไปเห็นใจที่คิดวินาทีที่เห็นใจที่คิดอะใจที่คิดมันดับลงไปอะคุณชีนแล้วมันรู้สึกเลยว่าเอ้ยทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนะในโลกเนี้ยมันจบลงไปทีละขณะทีละขณะแต่ตัวเราเนี่ยที่ไม่จบเหมือนกับคนที่เขาพูดไม่ดีกับคุณชีนหรือพูดไม่ดีกับคุณผู้ชมใช่ไหมคะเขาทำไม่ดีอ่ะมันจบลงไปตั้งนานละแต่ตัวเราอะค่ะไม่จบไม่วางเราหยิบเรื่องนั้นอะมาเป็นเหมือนมีดแล้วก็แทงตัวเราเอง
ค่ะ แทงตัวเอง
ซ้ำแล้วซ้ำอีก
ค่ะ
วินาทีที่รู้ว่ามันขาดเลย มันขาดลงตรงนั้นเลยแล้วมันเหมือนมันจืดมันจางมันไม่มีเยื่อใยอะไรที่ต้องไปคิดถึงเรื่องอดีตอีก
ค่ะ
จบลงตรงนั้นพอลงนั่งสมาธิปุ๊บอะค่ะก็ปวดขาแบบฮิตาชิเลยค่ะนั่งปุ๊บปวดปั๊บพอปวดปุ๊บอะหน้าที่เราคือเราก็เป็นนักสู้ใช่ไหมคะเราจะถอยไม่ได้ไม่ว่าจะปวดแค่ไหนก็แค่ดูมันวินาทีที่แค่รู้มันเฉยๆอะความปวดมันเหมือนกลายเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วใจเป็นอีกคนหนึ่งที่ดู
ค่ะ
โอ้โหคุณชินเชื่อไหมคะครูอ้อยจบปริญญาโทจากประเทศอังกฤษใช่ไหมคะบริหารธุรกิจแล้วก็จบเศรษฐศาสตร์จากมหาลัยลอนดอน แต่ปริญญาจากที่ไหนไม่เคยสอนเราว่ามนุษย์มีความสามารถที่จะแยกจากความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้ ซึ่งมันสำคัญที่สุดแล้วในชีวิตของคนถูกไหมคะคุณชีน ถ้าเราเป็นอิสระจากความคิดความเจ็บปวดความทุกข์ของเรา
ความคิด
เราจะเป็นอิสระจากทุกอย่างเลยวินาทีนั้นนะมันรู้เลยว่า เฮ้ยนี่ขนาดความเจ็บปวดที่อยู่บนตัวเราบนหัวใจเรายังแยกไปเป็นเหมือนของคนอื่น
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยมนุษย์มีอิสรภาพตลอดเวลาเลยอะแล้วพอเราแค่รู้แค่ดูมันเฉยๆอะค่ะไม่ได้เดือดร้อนผลักมันออกไปอะความปวดมันหายไปตรงนั้น วินาทีนั้นครูอ้อยรู้เลยว่า นี่ส่วนนี่ปัญหาส่วนปัญหาใจส่วนใจแล้วเนี่ยจะจบได้อย่างง่ายดายอย่างนั้นเลย ค่ะ
เท่ากับว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อกี้เนี่ยชินจะเห็นจุดที่พี่อ้อยตัด
ค่ะ
ได้อยู่ 2-3 จุดใหญ่ๆ
ค่ะ
อย่างเช่นจุดแรกที่บอกว่าหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านที่ไม่มีคนตายได้ไหมพี่อ้อยตัดเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ตายคือเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ตาย
เดี๋ยวเราก็ตายใช่ค่ะ
ใครๆก็ต้องตาย
ใช่ค่ะมันเหมือนเมื่อก่อนเรารู้ที่สมองแต่วินาทีนั้นมันรู้ที่ใจ
ค่ะ
มันคนละเรื่องกันเลยใช
มันคนละเรื่องกันจริงอย่างวันนี้พวกถามว่าคุณผู้ชมรู้ไหมว่าทุกคนต้องตายรู้
่ ค่ะ รู้ค่ะ
แต่วันที่เราสัมผัสเนี่ยมันอีกเรื่อง
ใช่
วันที่คนใกล้ตัวเราหรือเราจะตายเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเราเรียนรู้ด้วยหัวใจว่าบ้านไหนก็ตายเนี่ยมันอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่มันอีกแบบหนึ่งใช่ค่ะ
ซึ่งมันวันนี้เราอาจจะตอบไม่ได้นะคุณผู้ชมชีนก็อาจจะตอบไม่ได้ต้องเป็นวันที่เราเจอกับตัวแล้วเรียนรู้ด้วยหัวใจ
ใช่ ใช่ค่ะ
พอถัดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัญหาตอนช่วงเดินจงกรม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ปัญหาปุ๊บเขาทวงหนี้ คนนี้ทวงหนี้มาทุบโต๊ะใส่เราแสดงว่าภาพที่ทุบโต๊ะมันจะแทกกลับเข้ามากระแทกกลับเข้ามาจนห้ามพี่อ้อยเอ๊ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ทุบผ่านไปแล้วนี่
ใช่ค่ะ
แล้วจะไปคิดทำไม
ทำไมคะ
มันทุบใส่เราทีเดียวพี่อ้อยคิดประมาณ100มั้ง
ใช่ค่ะแล้วคิดดูคุณชินพูดถูกเลยอ่ะคนอื่นเขาทำให้เราทุกครั้งเดียวแต่ตัวเราอ่ะทำให้เขาประสบความสำเร็จในการทำให้เรามีความทุกข์เนาะ
ค่ะ มากทุบเปรี้ยงใส่หัวเราอยู่ได้แต่ไอ้คนทุบเนี่ยสบายใจกลับไปแล้วนะคุณผู้ชมเคยเป็นไหมสมมุติเราด่าใครเราก็จบกลับบ้านสบายใจแล้วพอด่าเขาไปเรียบร้อยแล้วแต่ไอ้คนที่เราด่าเขาเนี่ยเขานั่งย้ำคิดย้ำ
ใช่ ใช่ใช่
เสียใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่พี่อ้อยก็ตัดทันทีที่คิดออก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะวินาทีนี้ค่ะที่คุณชินพูดแล้วคุณชินเป็นคนสรุปดีมากเลยไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะมีความทุกข์ถ้าคนเนี่ยที่เขาไม่ได้ตั้งใจทำให้เราทุกข์ใช่ไหมคะเราก็ไม่ควรจะทุกข์อยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
หรือคนที่ตั้งใจจะทำให้คุณผู้ชมมีความทุกข์เรายังไม่ควรทุกข์เราใช่
ยิ่งไม่ควร จะไปทุกข์กับเขาใหญ่เลย
จะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จในการทำร้ายเราทำไมใช่
ใช่ เราต้องมีความสุขให้เขาดูใช่ไหมแต่ไม่ใช่สุขปลอมๆนะคุณผู้ชมมันต้องสุขจริงๆนะไม่ใช่แกล้งมีความสุขกันใหญ่พรุ่งนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นวิธีที่เอาคืนนะคะถ้าจะเอาคืนใครอ่ะหนึ่งคือต้องรีบเอาชีวิตตัวเองคืนมา
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดใครมาทำไม่ดีกับเราอะค่ะ
ค่ะ
การที่จะลงโทษเขาอะคือทำชีวิตเราให้ดีที่สุด
ดีที่สุด
ดีต่อดีเลยมีแต่ได้ค่ะค่ะ
ค่ะ เหมือนสมมติสาวๆสมัยนี้นะเวลาแบบ
ค่ะ
โดนผู้ชายทิ้งเหรอโดนผู้ชายทิ้งตบโต๊ะปั้งฉันก็ว่าจะทิ้งแกอยู่แล้ว แล้วเดินหันหลังไปทาลิปสติกออกไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะกลับมาง้อนะตกใจ
ใช่ค่ะเห็นด้วยกับคุณชินอ่ะเราอะค่ะจะต้องไม่ให้ใครคิดถูกที่ทิ้งเราไป
ค่ะ
ถ้าเกิดเราอะมัวแต่เศร้าแล้วก็ร้องไห้ใช่ไหมคะเขาก็หันกลับมามองว่าโหดีแล้วที่ทิ้งไอ้เยนี่ไปใช่
น่าจะทิ้งมันไปตั้งนานแล้วเนี่ยร้องไห้อยู่ได้
ค่ะ แต่เราต้องรีบลงตลาดใหม่อย่างเร็ว
ทันทีเลยใช่ไหมคะ
อย่างมีความสุขเพื่อตัวเราเอง
ใช่ เพราะว่าเขาทิ้งเราไปก็จบแล้ว แต่ความสุขตัวเราความสำคัญของเรายังอยู่กับเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมต้องคิดใหม่ทำใหม่นะจ๊ะสาวๆที่ซึมเศร้าอยู่ทั้งหลาย ปฏิบัติตัวเองใหม่นะยิ่งซึมเศร้ายิ่งแก่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมต้องปฏิบัติใหม่
คุณชินพูดถูกตอนนี้มีคนดูเยอะมากนะคะในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศอ่ะที่เป็นซึมเศร้าเพราะว่าคิดวนแต่เรื่องที่ทำให้เราทุกข์
ค่ะ
ทันทีที่วนนะคะให้ทวนกระแสกลับมาคิดเรื่องดีๆที่เรามีทันทีมองพ่อแม่รักเรามีคนแม่กระทั่งหมาเรารักเราเราก็ยังเอามาขยายความรู้สึกดีๆให้กับชีวิตเราเองได้ค่ะ
ใช่ รับรองว่าไม่มีอะไรที่ไม่มีเรื่องแบบไม่ดี
ใช่
ทุกอย่างมันต้องมีเรื่องดีสักอย่างในชีวิตคุณนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อย่างชินมองนะเอาง่ายๆถ้าเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยแค่นี้คุณก็โชคดีกว่าใครในโลกแล้ว
ใช่แค่เรานึกถึงพระเจ้าอยู่หัวว่า
<laughs> นะเป็นเรื่องง่ายๆเอง ค่ะ
ในประเทศของเราท่านเสียสละให้เรามายาวนานมากทำสิ่งดีๆให้กับชีวิตพวกเรา แล้วขยายความรู้สึกปลื้มปิติอันเนี้ยจนท่วมหัวใจเรานะคะ
เรื่องอื่นเราก็มองไม่เห็นแล้วนะพี่อ้อยเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องเล็กๆแล้วโอ้โหจริงๆมันตัดง่ายคิดง่ายนะคุณผู้ชมฟังดูอย่างเงี้ยมันก็ดูง่ายดูอาจจะเชื่อแต่ถึงเวลาที่เกิดขึ้นจริงๆจะทำได้หรือเปล่าตรงนี้เนี่ยพี่อ้อยลองมา
เรื่องใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เค้นขยายความกันหน่อยดีกว่าว่าพอถึงจุดจริงๆหัวใจเราจริงๆนะมันไม่ง่ายถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะวิธีที่จะทำให้มันง่ายก็คือทำ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ง่ายขึ้นกว่าเดิมทำ
ใช่ค่ะก็คือเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเกิดความรู้สึกขึ้นให้เราแค่ดูเห็นมันเลยเผชิญหน้ารับรู้มันว่ามีความรู้สึกนี้ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นวิธีพ้นทุกข์นะคะมันพ้นทุกข์ฉับพลันเดี๋ยวนั้นเลยก็คือเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บดูมันเลยความทุกข์ปรากฏขึ้นทันทีที่ดูมันนะคะมันเป็นแค่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่มีผลอะไรต่อเราละ
ค่ะ
เป็นเหมือนของคนอื่นแค่เห็นมันแล้วทันทีที่เราเห็นมันนะคะใจเรามีความสุขทันทีนะ
เหมือน
ง่ายแบบนั้นเลย
มันเหมือนคนที่ เก็บซ่อนไม่ปะทะไหมคะ
ไม่ค่ะปะทะเลยเวลาที่เรามีความทุกข์อะเราซ่อนเพราะว่า
ปะทะมันไป
เรา จมลงไปในมันใช่ไหมคะเราแบบยอมแพ้กับมันแต่วิธีที่เราอะต่อเผชิญอะคือเราเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญเลยใช้ความกล้าหาญและกำลังของจิตใจเยอะมากคือความทุกข์เกิดขึ้นอะความทุกข์หน้าตาเป็นยังไงคุณผู้ชมใจที่เหี่ยวเหี่ยวมัวมัวซัวซัวดูมันไปเลยค่ะมีหน้าแค่นั้นแหละความทุกข์มันไม่มีอะไรมากกว่านั้นละ
เผชิญ ค่ะ
ค่ะ
เห็นเผชิญหน้าจ้อง
ค่ะ
แล้วก็สู้กับเขาแล้วก็เห็นเขาให้ชัดแล้วก็ถอยตัวเองออกมา
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปจมอยู่ข้างใน
ค่ะ ค่ะ ทันทีที่เราแค่ดูรู้เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแค่เหมือนถ้าศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ acknowledge
ค่ะ
รับรู้ aware รู้มันว่ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นทันทีที่คุณผู้ชมรู้วินาทีนั้นนะคะคุณผู้ชมชนะละ ค่ะ ง่ายมาก
อ่ะฟังดูง่ายๆเอาเป็นว่าอาทิตย์นี้ลองไปดูกันดีกว่าดูว่าคุณผู้ชมมีเรื่องอะไรที่จมอยู่หรือเปล่ามีเรื่องอะไรที่ทุกข์อยู่หรือเปล่ามีเรื่องอะไรที่กลับมาคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ชีวิตเราความคิดเราเนี่ยมันไม่ก้าวไปสู่ทิศทางอื่นถ้ามีอาทิตย์นี้เริ่มต้นด้วยการคิดและทำให้มันออกไปอยู่ข้างนอกตัวมองแล้วก็เผชิญกับมันแล้วถอยกลับมาเห็นว่านั่นคือสิ่งของนั่นคือสิ่งที่อยู่นอกตัวแล้วอาทิตย์หน้าค่ะคุณผู้ชมชีนจะพาคุณผู้ชมมาปรับเข็มทิศชีวิตเหนือใต้ออกตกอยู่ตรงไหนเราจะเดินยังไงนะคะกับพี่อ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงกันต่อสำหรับอาทิตย์นี้พี่อ้อยฝากไว้อย่างเดียวให้ทำสู้
ใช่ค่ะให้ทำ ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะว่า คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่ทุกข์และความทุกข์ก็ไม่ได้อยู่กับคุณตลอดพี่อ้อยบอกในเรื่องในตัวของเรามีความสุขเสมอหยิบมันขึ้นมาดูอย่าหยิบมาดูแต่ทุกข์นะคะวันนี้ขอบคุณพี่อ้อยมากๆอาทิตย์หน้าติดตามกันต่อนะคะเรื่องราวของเข็มทิศชีวิตรับรองว่าจะทำให้ชีวิตของผู้ชมเดินไปในทางที่ถูกต้องและมีความสุขค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ วิธีพ้นทุกข์นะคะมันพ้นทุกข์ฉับพลันเดี๋ยวนั้นเลยก็คือเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บดูมันเลยความทุกข์ปรากฏขึ้นทันทีที่ดูมันนะคะมันเป็นแค่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่มีผลอะไรต่อเราละ
ค่ะ
เป็นเหมือนของคนอื่นแค่เห็นมันแล้วทันทีที่เราเห็นมันนะคะใจเรามีความสุขทันทีนะ